มันก็ไม่ได้ไง
บรรยากาศลงเรือนะคะ อากาศปลอดโปร่งจากที่ตะกี้ฝนตกปรอยๆนะคะ ตอนนี้เราจะมาลงเรือยอชต์กัน ที่ท่าเรือโอเชียนมารีนาพัทยา ตามมานะคะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวทริปสั้นๆ นี่นะคะ เรือที่เราจะขึ้นนะคะ บรรยากาศรอบๆ
สวยพี่ละ
ขึ้นไป น้อง
รบกวนด้วยนะดูแลรบกวนนะ
เอาหนุ่มๆขึ้น
ไกด์เก่าหลายคนเลย
อ๋อต้องถอดรองเท้าด้วยเหรอคะ
ถอดค่ะ
โอเค <laughs> ก่อนอ่ะ ขึ้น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  ไปโอ้ยดีมากเลยอ่ะ <laughs> ถือรองเท้าให้พี่ด้วย
มันขาวค่ะพี่
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากซักยากมาก
ซักน้ำทะเลจะใส
<laughs>
ไปขึ้น
ค่ะค่ะค่ะ
ครบยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เรียบร้อยค่ะ
อึ๊บ
อ๋อมีครับ มันจะมีห้อง
ห้อง
อะไรนะครับ
เอาเข้าไปลูกไปหาที่นั่งเข้าในก่อน
อ๋อใครจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเชิญ
เดี๋ยวห้องน้ำจะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ
หัวหน้ากรุ๊ปทัวร์
ครับครับ
ห้องน้ำอยู่ด้านซ้ายค่ะ
ครับ
ค่ะ อ๋ออ๋อ
พี่ ฝั่งด้านซ้ายนะคะถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าสามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะรบกวนนะคะถ้าจะมีอาการอาเจียน
บรรยากาศ โอ้โห อาหารน่ากินจังเลย
ให้แจ้งเหมียวห้ามไปอ้วกในห้องน้ำเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวห้องน้ำตันเนาะ
เพื่อนๆครับ คุณเหมียวก็จะดูแลความเรียบร้อยให้เราตั้งตลอดทริปนี้
ค่ะ
นะครับ เรียกอะไรยืมเงินอะไรได้หมดทุกอย่างครับ
เดี๋ยวเรื่องเงินไว้ก่อนค่ะหนูจะยืมพี่ดีกว่า
เอาไว้ก่อนใช่ไหม
นะคะห้องน้ำก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ
โอเค
สามารถลองเข้าไปตรวจสอบดูก่อนได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวด้านหน้านั่งได้นะคะ ด้านข้างบนหลังคาสามารถนั่งได้นะคะ
ไหนไหน ฝากไปใช้ไว้กับ
ว้าว
พี่พีอ่ะ
บรรยากาศบนเรือนะคะ
พี่ไปข้างใน
ไปเด็กๆไปอยู่ข้างหน้าได้ลูก เขาจัดอาหารให้เราสวยเลยนะเนี่ย พี่ออนเห็นไหมเนี่ย ว่าถ้าซื้อมาเยอะอย่างนี้มันก็น่ากินเห็นไหม โอ้ปูจ้ออย่างอร่อยเลยร้านเนี้ย
มีแก้วไวน์ไหมคะ
อ่ะคุณพีพีอะไรเหรอลูก
เรียกวายเหรอ
โอ้ เครื่องดื่มของเรา อันนี้คืออะไรคะ ยาแก้เมาเรือเหรอคะ
แก้เมา
เออ
แก้เมา
ใครใครจะเมาเรือนะคะ นี่เขามียาให้ใช่ไหมคะคุณเหมียว
มีให้
อันนี้ใช่ไหมคะ
เครื่องดื่มนะคะ ถ้าจะรับอะไรแจ้งเหมียวก็ได้หรือมาเปิดตามถังได้เลยนะคะ
โอเค
ในนี้จะมีโค้กมีเป๊ปซี่ มีน้ำอัดลมมีน้ำเปล่าค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะน้องขึ้นไปลูก เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้าเรือนะคะ
เอ๊ะหน่อยครีมกันแดดอยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋าในนี้แล้วค่ะ นี่อันนี้คือด้านบนหัวเรือนะคะ นั่งสบายสบาย บรรยากาศก่อนเรือที่จะออกนะคะ บรรยากาศบนเรือ กัปตันเรือของเรานะคะ
ลูกค้ามาแล้ว
อืม
ทักมาบอกด้วยนะ ยัง
คะ
พี่เอา
อะไรคะ
เป็นไม้กันสั่นด้วยป่ะ
ใช่ค่ะอ๋อไม่ใช่ค่ะ กล้องไหนมันกันสั่นอยู่แล้ว
ใช่ของพี่เอาไม้กันสั่นแบบมันมีสั่นๆอ่ะถ้าเราถ่ายเร็วๆเนี่ย
เดี๋ยวในถ่ายแล้วเดี๋ยวในตัดต่อไว้ให้ บรรยากาศภายในเรือนะคะ อ้าว ตรงนี้มีห้องอะไรอยู่ อันนี้ห้องอะไรคะ ห้องแต่งตัวห้องน้ำห้องนอน มีห้องนอนด้วยเหรอคะ ว้าว
ผัดกันครับคนละ10 นาที
โอเค
จองสี่ครอบครัว ต้องจองนะคะ
ต้องจองต้องจอง โอ้หิวอ่ะเริ่มชักหิวแล้วอะอาหารเราก็น่ากินน่ากิน
ขอถ่ายก่อนที่มันจะหมด
เออ อันนี้ข้าวผัดปู จากร้านอร่อยใน
ถ่ายไปก่อนไม่รู้
อะไรนะในบางแสน แล้วก็อันนี้หอยจ้อปูจากร้านอร่อยเหมือนกัน แล้วก็อันนี้หมึกย่าง หมึกสดๆ
รู้ว่าน้องยังถ่ายอาหาร
แล้วก็อันนี้กุ้งเผาก็กุ้งสดๆเหมือนกัน น่ากินน่ากินน่ากิน พี่
ตรงนี้ไม่น่าตรงนี้
บรรยากาศ บรรยากาศ เฮ้ยแต่อันนี้มันเปียกอ่ะ
เปียกอย่างนั้นแหละเดี๋ยวเรา ขึ้นขึ้นลงลงมันก็เปียก
ค่ะ เอาเรือเราจะออกแล้วเหรอ
กำลังออกแล้วค่ะ
อ๋อ ใครจะเมาเรือมากินยาแก้เมา <laughs> นั่งเฝ้าไว้ก่อนเลยพี่
มันเวียนแล้ว
อันนี้ใครคะ อันนี้คุณซีซีเหรอคะ พี่ตะวันเอาอะไรลูก
รอน้ำเปล่าครับ
อ๋อ
อะไรพี่น่ะ เร็วดิ
พี่บีพีเอาอะไรลูก
บอกมีเจ็ตสกี
เจ็ตสกีด้วยเหรอ มีเจ็ตสกีด้วยเหรอคะ
มีเจ็ตสกี
อ๋อ ถึงว่าพี่ตะวันเตรียมเรียบร้อยเลย
เตรียมแล้ว
เออ
อยู่ข้างนอก ไปนั่งหน้าดีกว่า
พี่อยากที่เราเข้าน้ำอยู่
ไปที่ลงไปนั่งข้างหน้าก็ได้ไป
ที่เราเข้าน้ำ โอ้ต้นน้ำทาแล้วปุ๊บหอมเลยอ่ะ
เดี๋ยวลูกไปทางนู้นก่อน โอ้โห สบายเลยนะเนี่ย
ภูสบายสุด เหยียบได้ป่ะตรงเนี้ยเมื่อกี้ดังก๊อก
ไม่ใช่กูมันชวนไปภูเก็ตกูก็พยายามไม่ไปแล้วแม่งลากมาลงเรือที่นี่จนได้นะ เออแล้วมันบอก25นะกูไม่ว่างนะติดประชุมนู่น ไม่ใช่
ทิพย์ เอาที่มาแดงหน่อยดิ
Hi Say hi <laughs> น้องไม่ต้องใส่แล้วหน้ากากอะ
ไม่ต้องใส่แล้วถอดไปเลย
ถอดเลยลูก เพราะทุกคนตรวจ หมดแล้ว ตรวจหมดแล้ว
ไม่ดุไม่กัดกันแล้ว
ถอดแมสได้เลยนะคะเพื่อความโล่งตัวของตัวเราเองนะคะ เพราะว่าของเรามันเป็น outdoor เนาะไม่ใช่อยู่ในห้องแอร์เปิดได้เลยค่ะ
เปิดอะไรครับเกง
ได้ค่ะหนูจะรอดู
ไม่น่าดู ไม่น่าดู
มึงแม่งจะผิดอย่างอย่างไรยุงเลยนะ
ลูกยังไม่ได้ทาครีมกันแดดเลยเดี๋ยวไปทา หน้าเปียกอยู่
ครอบครัวไหนทะเลาะกันมาในรถก็ขอให้คืนดีกันเดี๋ยวนี้ ครอบครัว
เรื่องของเรื่องนะไอ้ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะไอ้เหี้ยเนี่ยเมียไปฉีดวัคซีนแล้วก็เปลี่ยนจากนู้นดีตรงนี้ดี
มึงว่าเข้าตัวเองหมดเลยนะเนี่ย
โทษคนอื่น
แม่งก็มาโทษคนอื่น
โทษคนอื่น
โอ้โหเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแม่งหาว่ากูฉีดวัคซีนกูฉีดทุกคืน
แล้วแม่ง
กูฉีดตลอด
มึงเป็นคนฉีดเหรอ
เหี้ยแล้วเขาเมียกูให้ไปอ่ะ ไปกูเกรงใจเลย
นี่เพราะเสียงดังได้แล้วอยู่ในทะเลไม่มีใครได้ยิน
โอ้ยบรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ นั่งหัวเรือเลยน้องมาตรงนี้แล้ว นี่สวย บรรยากาศบรรยากาศบนเรือ เอ้าเขินอะไรอะครับหนุ่มคนนี้ ฮะ นี่
ทิป ทิปนะทิป ลำที่ไปกับพี่ตีภูเก็ตใหญ่กว่านี้เยอะเลย
บรรยากาศเรากำลังจะออกจากท่าเรือนะคะ มุ่งหน้าสู่ทะเล เราจะพาไปดำน้ำ
ดูว่าคนที่ทายลูกสาว
ดูปะการังแล้วก็ไป
ตา
เด็กๆหนุ่มๆเขาก็จะไปเล่นเจ็ตสกีกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปเกาะเป็ดนะคะที่เรือกำลังเดินทางไป
ไปเกาะแก้วมังกร
ฟ้าถ่ายรูป
ไอ้ส่วนที่ใหญ่ๆนี่เป็นเกาะหรือเป็นฝั่งครับ
เป็นเกาะด้วยค่ะแต่อีกฝั่งเป็นถนนค่ะ มันจะเป็นเกาะที่ติดฝั่งเลย
ตอนที่ติดฝั่ง
ถ่ายคลิปเหรอ
ตอน
ครับถ่ายคลิป
ใช่
นี่
ไอ้ตอนนั่งหน่อย เดี๋ยวตอน สไลด์ลงเรือ
โอ้บรรยากาศดีอ๋อ เดี๋ยวนะ ถ่ายหน่อยถ่ายน้อง เดี๋ยวก่อน บรรยากาศอนุเจ็ตสกีของเรานะคะเดี๋ยวเขาจะขี่ไปรอเราที่เกาะ พี่พีทำไมพี่พีอยู่กลางแดดหน้าพี่ใสอ่ะ ฮะ เอาไปเลยลูกโอปอไปเลยลูก พร้อมแล้วพร้อมแล้วเอาเลย เฮ้ยเยอะ เอา เอาเร็ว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  เร็ว
เดี๋ยวตะวันเชื่อตะวันพุ่งลงไปเก็บไปที่ไม่มี ทิ้งเลยนะบอล
ทิ้งเลยทิ้งเลยกัน แก้วนะ กินได้ ถ้าจะให้
นี่
คนจัดการเรืออะไรไม่ได้
เก็บเก็บเก็บ เก็บ เก็บ เฮ้ย เก็บเฮ้ย
เดี๋ยวพี่แกกำลังเทแชมเปญอยู่
ครับกันเรือ
เอาอะไรพวกนี้เขากินมั้ง
แชมเปญแสนอร่อยบนเรือยอชต์ ว้าว
แก้วพลาสติกนะครับ ได้แก้วครับยา
มาพี่ออนพี่ออนชนแก้วชนแก้ว
ไอ้พี่หน่อย ไอ้พี่นู่นน่ะกันเรือ
อร่อย ชื่นใจ
วันเกิดพี่ Happy Birthday to me วันเกิดพี่เอง พี่ให้พี่เอาเหล้าดีกว่าไหม เอาเจ นะเบาๆนะ
ไอพี่ทอนแก้วหนึ่ง
โอ้
แล้วไม่บอก เออทีหลังเรียกดิไม่รู้เรื่องเลยเราเนี่ย
เห็นไหมพี่กิตนี่ไม่บริการเมียเพื่อนเลย
โอ้ยเราลืมไปว่าเจ๊ก็หายกินได้แล้วพอนะพอนะ พอยัง น้อยเกินไปนิด ดีนะไม่แค่สองหยด โอเค จ้าจ้าจ้าโอเค แข็งแรงแข็งแรง
เฮ้ยไม่เอาไปกิน
ฮะ
ไปกิน
เมียมึงขอ
เขาขอ ไม่ได้ว่าค่ะ
มึงนี่
พี่ทอนก็อยากกินนิดนึง
ก็อยากจิบนิดนึง
แชมเปญ
เบา
เบาๆผู้หญิงสิ
มีการห้ามอีกเว้ย
มันมีไอแอลกอฮอล์เดี๋ยวไปกินสมอง
ความดันเจ็บเป็นความดัน
นิดนึง
ถ้าไม่ไหวก็ นั่นนะ สิบกูซื้อกินเองไม่ได้นี่เพราะว่านี่คือต้องซื้อรถถึงจะได้กินไอ้นี่
ต้องซื้อปอร์เช่
ต้องรถแพงด้วยนะ
ต้องซื้อปอร์เช่เท่านั้นใช่ไหม ถ้าไม่ปอร์เช่แถมไหม ไม่แถม Birthday Happy birthday Happy birthday to you.
Thank you, thank you, thank you.
อะไรเนี่ยมีเด็กคนนี้มาด้วย
Happy birthday ลูกไอเด็ก นะ ไม่ยอมมันไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ได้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  นี่แม่งดูลายเหรอถามกูเล็กนะ เรือไม่เกรงใจ
อะไรลูก อะไรคะ
อยากรู้ใครเป็นคนเชื่อมเพลง
พี่เขามา ของกินนี่เราต้องช่วยกันกินเยอะๆนะพี่พี่เก็บเอากลับค่ะ
พี่กินเหล้าไม่กินกันหรอกพวกนี้จะกินทีหลังจาก
อะไรนะคะ
จะกินทีหลังเที่ยงคืน
พี่นี่หน่อยว่ามันไม่ได้เมาเรือแล้วนะ มันจะเมาเครื่องดื่มแล้วเนี่ย ว้าวมุมสีสวยอะ พี่ นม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 ไปนั่งตรงนี้ค่ะ มุมสวยมาก เดี๋ยวถ่ายรูปให้ พี่โอนั่ง เอานมนม
อ้าว เกาะ
พี่มุมสวยมุมสวยเอานมนมพี่ทิพย์ มุมสวยมาก ไปถ่ายไปถ่าย สวยเร็ว ว้าวเจตสกีมาแล้ว พี่ทิพย์เร็ว
เทปลุก
ไปพี่ทิพย์พี่ทิพย์
คอยถ่ายรูปนิ่งมั่งภาพนิ่งมั่ง
ค่ะ เอานั่งนั่งนั่ง
เดี๋ยวอย่าเดบ่อยพี่ลูก
พี่พีรีก่อนเขาจะถ่ายรูป นั่งนั่งนั่งได้นะ ตอนนี้ถึงที่หมายแล้วนะคะ
โอ้ว่าก็เล่า
ตรงนี้คือเกาะอะไรคะพี่
เกาะเป็ดเกาะเป็ด
เกาะเป็ด
นะ
ตรงนี้เกาะเป็ดนะคะ เรือเขาพาให้เรามาเล่นน้ำกันที่เกาะเป็ด ตอนนี้แหล่งชุมนุมของเรือยอชต์นะคะ
นี่ครับ
พี่ทิพย์ไปไหนคะ ชมบรรยากาศ ตอนนี้เด็กๆจะลงเล่นน้ำกันแล้ว
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปลูกไป ไปเปลี่ยนเสื้อสิลูก
เล่นน้ำเปลี่ยนเสื้อ
ชุดว่ายน้ำอ่ะไป
อยู่ข้างหลังไหมเนี่ย
ไป ถึงที่หมายแล้ว นี่ เขามาจอดเรือกันนะคะ บรรยากาศรอบๆ
อยู่ยัง มันยังไม่ตึงเลย
ได้ ไปที่ดิโซ่ไม่ตึง